เปิดโพสต์หลังดราม่าร้านน้ำพริกนิตยาเคลื่อนไหวหลังดราม่าเชิญคำผกาออกจากร้าน หลังดราม่าร้อนแรงพ่วงประเด็นการเมืองกรณีโลกออนไลน์ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์และแชร์คลิปพิธีกรชื่อดังแขกคำผกาหรือนางสาวลัคนาปันวิชัยมีการขอถ่ายทำรายการที่ร้านน้ำพริกชื่อดังย่านบางลำพูแต่ปรากฏว่าถูกเจ้าของร้านปฏิเสธไม่ให้ถ่ายทำรายการสดเชิญออกจากร้านโดยให้เหตุผลว่ายังไม่เคยดูรายการและขอดูเนื้อหาของรายการก่อนแม้ว่าทางทีมงานจะบอกว่าได้ขอประสานถ่ายทำล่วงหน้ามาแล้ว1 เดือนก็ตาม ทำให้แขกคำผกาตอบกลับในไลน์ดังกล่าวว่าเหตุที่ร้านน้ำพริกดังย่านบางลำพูไม่อนุญาตให้ถ่ายทำเพราะไม่ต้อนรับคนเสื้อแดง ล่าสุด 22 กันยายน 64 เพจ Facebook ร้านน้ำพริกนิตยาได้โพสต์ข้อความระบุว่าต้องขออภัยคุณลูกค้าที่ยังไม่ได้ตอบนะครับยังไงทางร้านจะทยอยตอบกลับให้ได้ครบนะครับตอนนี้สินค้าหมดหลายอย่างการจัดส่งทางการสั่งสินค้าออนไลน์เลยจะช้าหน่อยนะครับขอบคุณครับซึ่งก็มีลูกค้าเข้ามาแสดงความเห็นจำนวนมากบ่นเสียดายไม่ได้ช่วยอุดหนุนและให้กำลังใจหลังเกิดกระแสดราม่าดังกล่าว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com